อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามากับรถ Honda Crv นะครับ วันนี้ลูกค้ามาเลือกติดตั้งนะครับพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ เบื้องต้นตอนนี้เราก็ดูดฝุ่นไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาในส่วนของเนี่ยฮะ พรมเดิม ของลูกค้าออก นะครับ นะฮะแล้วก็นี่เดี๋ยวก็จะทำการเตรียมติดตั้งนี่นะครับ อย่างที่เห็นคร่าวๆเลยนะ
ดำหนาเนี่ย
ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเดินด้ายดำ นะครับ แล้วก็ที่เราเห็นหัวหมุดตรงนี้ นั่นคือลูกค้าเลือกออปชั่นเสริมก็คือจะมีพรมวางเท้าลายกุชชี่ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะออกมา สวยงามขนาดไหนกัน โอเคครับ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ ในรถ Honda Crv นะครับ เรามาชมกันในส่วนของฝั่งคนขับก่อน นะครับ ลูกค้านะครับเลือกเป็น พรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ สีดำเดินด้ายดำพร้อมออปชั่นเสริมพรมวางเท้าลายกุชชี่ นี่นะครับ สวยๆดุๆเลยนะข้างในนี่ เข้มๆดุๆเลย นะครับ ข้างในนี่สอดลึกเข้าไปสุดซอยอย่างนี้เลยในส่วนของฝั่งคนขับนะครับ ส่วนฝั่งคนนั่งข้างหลัง นี่นะฮะ ตัดเย็บเป็นผืนใหญ่ผืนเดียวเต็มๆเลย นะครับ บางในส่วนของ รองน่องครบๆอย่างนี้เลย นะครับ แถวสองเนี่ยก็คือ เย็บเป็นชิ้นเดียวใหญ่ๆนะตัวนี้ไม่มีคานกลางนะก็คือจะไม่กระดกอะไรขึ้นมาจะเป็นแผ่นเรียบๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง นี่เลย นะครับ ปิดเบาะปิดด้านท้ายผืนใหญ่เต็มๆโอเคเดี๋ยวเราข้ามมาดูอีกฝั่งครับครับโอเคเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านหลังคนนั่งข้างนะครับย้ำนะครับผม QJ ทำจากหนัง พี ยู ตัดทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนาสิบสามมิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับถ้าสนใจ นะครับอยากได้พรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ สวยๆอย่างนี้ ก็ติดต่อเข้ามาหาได้ นะครับรายละเอียดเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะครับว่าจะเป็นการติดตั้ง ในรถรุ่นไหนกันอีกนะครับหรือจะเป็นสินค้าตัวไหนกันอีก นะครับโอเคครับครั้งนี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับ